สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวสยองขวัญในคืนนี้ ผมคือผู้เล่าเรื่องที่พร้อมจะนำพาทุกท่านเข้าไปสัมผัสประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่ยากจะลืมเลือน วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปยังศูนย์กู้ภัย มูลนิธิกุศลศรัทธาไชยราษฎร์อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ที่นี่มีเรื่องราวลี้ลับและความเชื่อโบราณ เกี่ยวกับการนำศพทารกน้อยออกจากท้องแม่ก่อนเผา ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาช้านาน พร้อมแล้วหรือยังครับ เรามาเริ่มกันเลย คืนนั้น ท้องฟ้าของอำเภอวิเศษชัยชาญ คลุมด้วยเมฆดำหนา สายลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ในศูนย์กู้ภัย เสียงใบไม้กระทบกัน ดังหวีดหวิวราวกับมีใครกำลังกระซิบกระซาบ ภายในศูนย์กู้ภัยที่เงียบสงัด มีเพียงแสงจากโคมไฟสลัวๆที่ฉายเงาแปลกๆ บนผนังห้องเก็บศพ คุณลุงสมสนเจ้าหน้าที่อาวุโส ผู้ผ่านเหตุการณ์มามากมายกำลังถือตะเกียงเดินตรวจตรารอบบริเวณ ทุกก้าวของเขาดังสะท้อนในความเงียบที่เปี่ยมไปด้วยความขลัง ทีมกู้ภัยในคืนนั้นประกอบด้วยคุณลุงสมสน เจ้าหน้าที่หนุ่มสองคนชื่อโอ๊ตและต้น รวมถึงน้องสาวของแจ็คที่ชื่อแอน ซึ่งเพิ่งเริ่มฝึกงาน ทุกคนต่างรู้ถึงความสำคัญของคืนนี้ เพราะจะมีการทำพิธีนำศพทารกน้อยออกจากท้องแม่ก่อนจะเผาศพทั้งสองแยกกัน ตามความเชื่อโบราณของชุมชน คุณลุงสมสนเคยเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติมากมาย เขาเล่าให้ทุกคนฟังว่า หากหญิงตั้งครรภ์เสียชีวิต และยังไม่ได้เผาศพ ต้องรอให้มีพิธีนำศพเด็กออกจากท้องแม่ก่อนจึงจะเผาได้ เพราะถ้าเผารวมกัน วิญญาณแม่จะเฮี้ยนมาก ต้องแยกเผาเพื่อให้แม่และเด็กไปสู่สุคติ ทุกคนในทีมต่างรู้ดีว่านี่คือพิธีกรรมสำคัญที่สืบทอดกันมานาน ก่อนเริ่มพิธี ทุกคนร่วมกันเตรียมของไหว้ เสื้อผ้าของเด็ก นม ขนม ของเล่น และดอกไม้ขาวสดใส ทุกอย่างถูกวางเรียงรายไว้หน้าห้องเก็บศพ เสียงลมพัดผ่านประตูไม้เก่าๆ ราวกับมีใครกำลังเดินเข้ามา ทุกคนต่างรู้สึกถึงความเยือกเย็นแปลกๆ แจ็คสังเกตเห็นว่า แสงเทียนที่จุดไว้เริ่มกระพริบผิดปกติ แม้ไม่มีลมพัดผ่านเลย หลังพิธีนำศพเด็กออกจากท้องแม่เสร็จสิ้น ทุกคนต่างกลับบ้านทิ้งไว้แต่คุณลุงสมสนกับแจ็คที่เฝ้าศพไว้ คืนนั้นเองที่ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงร้องไห้เบาๆของเด็กหญิง เสียงนั้นดังมาจากห้องเก็บศพ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู ทุกคนต่างรู้ดีว่า นี่คือคืนแรกหลังพิธีที่วิญญาณเด็กอาจยังไม่อาจจากไปได้ แจ็คเล่าว่าเขาถูกปลุกให้ตื่นกลางดึกด้วยเสียงเด็กหัวเราะเบาๆใต้เตียง เมื่อเขามองลงไป ก็เห็นเงาเด็กหญิงตัวเล็กๆ นั่งอยู่ที่นั่น ก่อนจะหายวับไปอย่างรวดเร็ว คุณลุงสมสนเล่าว่า เขาเคยเห็นผู้หญิงผิวขาวซีดใส่เสื้อผ้าเด็ก เดินออกมาจากบ้านที่เกิดเหตุหลังพิธีนำศพเด็กออก บางครั้งชาวบ้านก็เล่าว่า เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ เดินเล่นอยู่แถวศาลหรือบ้านของเด็กๆ ในศูนย์กู้ภัยในยามค่ำคืน ในหนึ่งในคืนที่ชาวบ้านต่างเล่าขานกันมากที่สุด คือคืนที่มีข่าวว่า แม่สาวตายทั้งกลมที่บ้านหมู่ 27 แต่หลังจากนั้นมีคนเห็นเด็กเพิ่มเป็นคนที่ 47 และเห็นวิญญาณผู้หญิงของหมู่บ้านเดินออกมา ทุกคนต่างพากันเดินทางมาดูศพเด็กและแม่เด็ก เพื่อนำเล่าอาถรรพ์ต่างๆ มากมาย ในบางกรณีหากพิธีไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วน ศพเด็กอาจถูกนำไปทำพิธีสะกดวิญญาณ แล้วเลี้ยงไว้ในงาน เรียกว่ากุมารทอง ความเชื่อนี้แพร่หลายในชุมชน หากไม่ได้ทำพิธีอย่างถูกต้อง วิญญาณเด็กจะเฮี้ยน และอาจสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชน คุณลุงสมสนบอกว่า ความจริงวิญญาณของทารกนั้น มันก็ไม่ได้มารบกวนใครหรอก แต่มันเป็นเพราะมีใครหนึ่งที่เขาทำพิธีไม่ถูกต้อง มันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา คืนนั้นผ่านไปอย่างช้าๆ ทุกเสียงลม เสียงฝน หรือเสียงกระซิบ ล้วนเต็มไปด้วยความขลังและความน่ากลัว แจ็คเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา แม้จะมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นใคร บางครั้งก็ได้ยินเสียงคนเดินตามหลัง แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่มีใคร แอน น้องสาวของแจ็ค เล่าว่าเธอได้กลิ่นน้ำนมเปรี้ยวในห้องเก็บศพ ทั้งๆที่ไม่มีใครนำนมเข้าไปเลย บางครั้งก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ จากห้องข้างใน ระหว่างที่ทุกคนกำลังเฝ้าศพ แจ็คกับเปียกต่างพยายามเล่าประสบการณ์เก่าเพื่อคลายความกลัว คุณลุงสมสนเล่าเรื่องของกุมารทองที่เคยเฮี้ยนมากในหมู่บ้านใกล้เคียง จนชาวบ้านต้องไปนิมนต์พระมาทำพิธีแก้ไข ทุกคนต่างรู้สึกว่าคืนนี้มันยาวนานและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ก่อนรุ่งสาง แจ็คกับเปียกถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยเสียงร้องไห้อีกครั้ง ทุกคนต่างพากันไปที่ห้องเก็บศพ พบว่าของไหว้ที่วางไว้ถูกเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่มุมห้อง เหมือนมีใครมาจัดใหม่ เสื้อผ้าเด็กที่เตรียมไว้ก็ถูกพับเรียบร้อยวางไว้ข้างๆของเล่น คุณลุงสมสนบอกว่า นี่คือสัญญาณว่า วิญญาณเด็กได้มาเยี่ยมเราแล้ว เรื่องราวในคืนนี้สอนให้เรารู้จักเคารพในชีวิตและวิญญาณของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ทุกชีวิตล้วนมีความหมายและควรได้รับความเคารพจากเราเสมอ การทำพิธีกรรมอย่างถูกต้องและตั้งใจ นอกจากจะช่วยให้วิญญาณไปสู่สุคติแล้ว ยังช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบ ไม่หวาดกลัวต่อสิ่งลี้ลับที่อาจเกิดขึ้นรอบตัว ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเรื่องราวในคืนนี้ หากใครชอบเรื่องสยองขวัญและประสบการณ์เหนือธรรมชาติแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับใหม่ๆ และอย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณเองกับเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ขอบคุณครับ